มาอีกแล้วครับผมมอเตอร์ DC หนึ่งร้อยแปดสิบ โวลต์หรือมอเตอร์ลู่วิ่งเนาะอ่าตัวนี้เงียบมากนะครับผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเห็นไหม ไม่ได้ไม่มีเสียงเลยอ่าสภาพถือว่าสวยมาก ก็มีมาตามนี้นะครับผมมีตัวมอเตอร์แล้วก็ตัวบอร์ดอ่าตัวบอร์ดแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวจอดิจิตอลนะครับผมอ่าเห็นมันเป็นหลอดไฟ แอล อี ดี มันจะมีไอ้จอจอด้านหน้าอีกทีนึงอ่าแต่ผมก็เก็บมาเฉพาะตัวด้านในเนาะอ่าผมไม่ได้ต่อรูนะครับผมมีสวิตช์ด้วย ไม่ได้ต่อเพราะว่าผมไม่กล้าต่อ ผมก็ไม่ได้ไอ้ไล่รายละเอียดวงจรไม่เป็นอ่าทำเองก็แล้วกันอ่ามีของตามรูปนี้เลยอ่าผม test ให้แค่มอเตอร์ต่อตรง อันนี้เอานี่ใช้แบต ยี่สิบสี่ โวลต์ลองดูนะครับผมอ่าก็หมุนเงียบปกติ ชุดนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งนะครับอ่าสี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่ง ราคาอาจจะไม่เหมือนชุดก่อนนะชุดก่อน สามร้อยห้าสิบ มันแล้วแต่แหล่งที่มาแหล่งต้นทุนครับผมมาถูกขายถูกมาแพงขายแพงอ่าตามสภาพแล้วแต่ความคุ้มของแต่ละคนครับผมอ่าถ้าคุ้มก็จัดไป สี่ร้อยเก้าสิบ รวมส่งครับผมเพื่องานสร้างงาน ดี ไอ วาย งานดัดแปลง โอเคสวัสดีครับ